รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับพี่น้อง ครับมื้อนี้มานะครับ มาลงด่างนะครับ8 เส้น สาที่เดิมครับ บ้านเขารักชัยนะครับ นี่กำลังปลดด่างที่เอาลงนะ8 เส้นนะครับจะเอากินปลาใหญ่นะพี่น้องเด้อปลาใหญ่ปลาตะเพียนปลานิ่นนะครับ หลังจาก
ปลาน้อยติดข้อดิ
ปลาใหญ่มันติดข้อปลาน้อยติดข้อ หลังจากที่ว่าน้ำท่วมสุพรรณนะครับเส้นสุพรรณในน้ำท่วมเบิดตอนนี้น้ำลดแล้วปลาน่าสิมาลงนะครับก็เลยสิมาล่องเบิงว่ามาเยี่ยมเยียนครับปลาน้อยปลาใหญ่มาเป็นยังไงสบายดีบ่นะครับ ก็เลยมาลงด่างนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านเขาลักชัยคือเก่านะครับ พี่น้องเด้อเมื่อนี้นะครับเรียกว่าขาดไม่ได้ครับ ขาดไม่ได้ นี่ นั่งเรือต้องมีบรรยากาศของแอลกอฮอล์นักหน่อยนะครับ
เก๊กฮวยเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวย
เบิ่งครับ บรรยากาศสาใหญ่ครับ นี่ปีนี้มีโครงการใหญ่ครับที่เฮ็ดคู่ขึ้นใหญ่ๆนะคู่ใหญ่แล้วปลูกต้นยางนานะครับ ยางอ้อมคู่เลย ดักปลาไว้นะครับ ก็มีโครงการที่สูบน้ำออกนะอาจจะได้ปลาหลายตันนะฮะเดี๋ยวไปขายตลาดบางใหญ่นะครับ เตรียมพร้อมเด้อนะครับพี่น้องผู้ใด
ผู้ใดสิสั่งดิ
ผู้ที่สั่งสิซื้อเตรียมพร้อมหน้าแรกนี้นะครับ สิเอาปลาขึ้นไปนะครับ หลายนะฮะหลายตันนะครับ พี่น้อง
อยู่ตรงตานั่น
ช่วงนี้นะครับกำลังสิลงนะลงตาข่าย8 เส้นนะครับ
เอามุมไหนมุมไหน
เดี๋ยวไปลงขอบสานะครับขอบสา
ตะนางเนี่ยตะนางเนี่ย
ลงตาขอบสานะครับ
น้ำ3 เมตร
น้ำลึก3 เมตรครับลึก3 เมตรไอ้ข้างๆสาเขาเจ้าก็จะสูบไปเฮ็ด หน้าเฮ็ดไฮ่เขาเจ้าก็เฮ็ดหน้าครับเฮ็ดหน้าเขาก็น้ำเลย ลดลง แต่ว่าปลาขนาดจะมีนะครับ เพราะว่าพอช่วงน้ำลดปลาอาจจะ หาหมองอาศัยก็คือหาสาใหญ่นะครับ อาจจะมาลงนี่ ปีที่แล้วปล่อย30,000จากยั่งจากมือผู้ตอนนี้อาจจะบ่ยั่งนะครับ แต่ว่าปลาใหญ่
เอาปลาดีนะ
ปลาคงปลาคอนะครับ
มัดไว้นะมัดไว้
นี่ครับพี่น้อง
มัด
สิลากไปน้ำขอบสานะครับถ้าเบิ่งนะครับ ว่าผลงานสิเป็นจังได นะครับ ว่าสิได้
มัด มัดตามๆเนี่ย
มาตำๆเด้
มันขาดเนี่ย ต้องมัด ตามๆ
มัดให้เสนอนะเสมอน้ำไหม
เสมอน้ำเอาหลายๆต้นเลยกรอบกันเป็นกำเลย
เศร้ามาใส่มัดใส่กัน
นี่เลยปลาใหญ่เห็นป่ะบึ้ม
ปลาใหญ่ ก็สิเฮาสิใส่ไป
ปลา บึกก็ได้
เฮาสิใส่ไปข้างๆสาเด้อพี่น้องเด้อนี่ใส่ไปข้างๆนี่แหละ อาจจะได้
มัดไอ้ร่วมกันได้หลาย
นี่ ปีนี้ครับมีโครงการนะครับ ประมาณไอ้นาแรกนี่ครับที่ป้านคู่ใหญ่ๆนะครับต่อไปน้ำท่วมก็สิบ่สามารถเข้ามาได้ จะมีโครงการที่เลี้ยงกระชังปลาเลี้ยงปลานิ่นนะครับนะเนี่ยโครงการยักษ์ใหญ่นะครับโครงการยักษ์ใหญ่นะฮะ
ยังไง
<laughs> ขยายออกมานะ นี่ตะข่าย8 เส้นครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ
บ่เอายาวบ่เอายาวสัก10 กว่าเมตรเนี่ยเนาะ
10 กว่าเมตร
พ่อได้กินเนาะพ่อได้กินมื้อนี้
เข้าคางใต้มาแล้วเข้าไปในคางนะฮะเอาข้างๆนะครับเพราะว่าปลายอ้าวเฮ้ย เฮ้ยอย่าสียังสั่นไว้นะ <laughs> เฮ้ยอย่าเสียวอย่าเสียว <laughs> โอ้ยเฮ้ย มันคือโครงเคงเนี่ยเรือ <laughs> โอ้อย่าเสียวครับอย่าเสียวเฮ้ยอย่าเสียวอย่าเสียว นั่งดีๆ
นี่นะนี่
นะ
โอ้ลูกดังมันติดกัน
ว่าไม่ยัง มันเสียว มันเสียวจะล่มนั่นนั่นนั่น
รอบไปนั่งเสือยังกระดุก
นั่งเฉยๆยังก็ดูกระดิก เอา ไม่ยังหรอกทางมัน ตอนนี้เอาชีวิตรอดก่อน โอ้พี่น้องเสียวครับก็ เสียวสิล่มนะ อย่าสิติงอย่าสิติงกิ้ง
หายใจแห้ง
อย่าหายใจแห้ง เสียวคือกัน เอามาเอามาพอพอพอ
ปล่อยเลยบ่
บอกว่าท่านปล่อยพี่ลากมา
เดี๋ยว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 เขา
เดี๋ยวเข้าข้าง
ดึงเขาฟังให้กัน
โอ้เป็นไงพี่น้อง บรรยากาศ การเสียว
ป้า
ปล่อยเลยบ่
เดี๋ยวเขาดึงเขาฟังให้เขา
ถึงเขาฟัง
ดึงเขามัดหา หญ้าแถวนี้
หายาแถวนี้โอเคโอเค
ลูกดัง
โอ้เอาแค่นี้พอเนี่ยบกี่เส้นครับเอาแค่นี้พอแล้ว นะฮะ
ประมาณ10
10ก็
เมตร 15 เมตรนี่แหละประมาณนี้แหละ
15 เมตรนะครับเอาแค่นี้พ่อบ่ไก่นะครับบัดเบิ้งนี่ปลาสิติดบันไดนะครับ
บ่ไกลบ่ไกล ป่า
พี่น้อง
ป่ามัน
โอ้
พิสูจน์ว่าป่ามันหลายบ่ มันหายไปไหนวะ
มาพิสูจน์ครับมาพิสูจน์กันนะฮะ โอ้
ปล่อยสิบ่
กันนะพี่น้องเด้อ <laughs> คนพายกันจริงๆครับ
พายกับพายบ่เป็นดอก
พายเสียว พายแบบเสียว
พายบ่เป็น
จังไหนเฮ้าเนี่ย
พายบ่เก่ง
สิรอดบ่รอดนี่ครับ โอ้โอ้
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวว่ายน้ำแล้วบ่ต้องย่านนะ
เตรียมไว้น้ำไหนโทรศัพท์มันดิ โทรศัพท์มันหน้าจอแตกไปซ่อมมานี่ปกติไอ้มันจมน้ำได้ประมาณ2 เมตรเลยเครื่องนี่บ้านนี่ไปซ่อมมานี่ตีก็ลงน้ำนี่จบเลยนะนี่ โอ้ แย่แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วครับ
เบิ่งมัดงาแน่นครับ
พี่น้องเด้อ
มันหาไว้
เด้อ หลังจากใส่ตะข่ายลงไปฮะสิทอดแหแต่ว่าเรื่องกับข้องเข่งเหลือเกินครับ <laughs> สิรอดมารอดครับพี่น้อง เอา
ไปทางไหนละบ้าน
ไป ทอดไปดิ
เอา
ทอดเด้อทอดเด้อ
จัดการเลยครับ
เอางามงาม
เอางามๆครับ โอ้
เอ้ย
เนี่ย นี่ครับพี่น้อง
มันข้างหญ้าอยู่บ่เนาะมัน
เบิ่งนะครับ สิได้สิหมานดีบ่เบิ่งนะครับ โอ้
เรื่องอะไร บุญลงโคลงโคงเลย
เออ ลากขึ้นมาเลย
ปลากะติดดังเอาเด้ ปลาติดดังเอาเด้
เออ ปลาติดตะข่ายแล้ว ดังตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วครับ โอ้ สุดยอดแล้วครับ แดดฮ้อนแน่เลย
8 เซนน่ะติดแล้ว
โอ้โห 8 เซนติดแล้วครับพี่น้อง เอาเบิ่งนะฮะ ว่ามันสิได้บ่ สำหรับแหนะครับ สำหรับแห
อันนี้แห 4 เซนหรอก
แห 4 เซนนะครับพี่น้อง น้ำลึก 3 เมตรนะครับ บางทีปลามันอาจจะแล่นหนีก่อนก็ได้ฮะ เพราะว่ามันน้ำลึกเกินนะครับ เนี่ย คนพายครับ คนพาย คนพาย
คนพายจึงพายบ่เป็นหรอก คนลงโคงลงโคงไว้นี่แหละ
คือว่าปลาส้นวะ ถือก็ถือเด้อ บ่ถือก็เอาบาทไหม
เฮ้ย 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 มันเป็นจะปลอดภัยเลย เอ้ย เอ้ย ติดปลาค่อ พี่น้อง
ไอ้โด ไอ้โด ไอ้โด
ไอ้โด
ลูกไอ้โด ลูกไอ้โด
โอเคครับพี่น้อง
ได้ลูกไอ้โด
ตัวไล่นะ ลูกกระโดดนะเนี่ย ตัวไล่
อ่ะ ครับ จัดการเลยครับ ข้างฝั่งเล็กน้อยนะฮะ ส่งเมื่อกี้ได้ปลาชะโดนะพี่น้อง
น้ำมันลึก
ปลาชะโด
ปลาบ่ทัน งัด งัด
ไอ้คน
งัดเข้าฝั่งหำ งัดเข้าฝั่ง งัดเข้าดี งัดเข้าดี
คนพายกับเสียวๆ ว่าสิล่มนะฮะ
งัดติด งัดติด
งัดติดทาง
ทั้งงัด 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 ทั้งงัด
ติดทางที่จะไม่สิออกไปหนอง
ทั้งงัด ทั้งงัด
โอ้ย ปลาดีเบิดมาเลยน้ำ โอ้ นี่บางเนี่ยบุญ
เอาไป เอาไป โอ้ คืออยู่ไกลเนี่ย
โอ้ยเนาะ
เอางัดเลย
เดินหน้า เดินหน้า เดิน
เดินหน้า เดินหน้า
เห็นบ่ล่ะนี่
เออ เออ เดินหน้าแล้ว เออ เออ
เดินหน้า เดินหน้า นี่บุญยังไงนั่นไง
เออ
ไปอยู่ซื่อ ไปเดี๋ยวบ่เป็นเลย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวจะเสียง โอ้ย มันเสียว โอ้ย
เคยขี่จะขอนอยู่เนาะ ถือว่าไปเรื่อย
โอ้
เอาเดินหน้า เดินหน้า
บ่เอา พี่น้อง บ่เอา บ่เอา
เดินหน้า เดินหน้า
ตาย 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 ตาย
บุญ เอา วานก่อน วานก่อน
เอา วาน วาน วาน
เบรก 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 ได้ละบาดเลย
เออ
เออ
เบรก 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 เบรก
ตาย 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 เรือได้หรือว่ามันขอนอยู่ได้มาขี่ยังไง
โอ้ เบรกไว้ เบรกไว้
มันสิบาน บ่บานมานี่ มันติด โอ้ สองมัดสองไม้บาดนี่
ตาย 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 โอ้ย อย่าขึ้นฝั่งเด้ มันลุบเดียง ลุบเดียงแหม โอ้ นี่เครื่องดักนะครับ ตอนนี้นะฮะโอ้โห
ตัวกุ้ง
โอ้โหมีกุ้งมีปลาซิว
เดี๋ยวจะเทให้ดูเดี๋ยวเทให้ดู
นะครับนี่ฮะ
กะละกะละมังกะละมัง
เตรียมกระมังนะครับ
กะละมังมา
นี่เป็นเครื่องดักกุ้งดักปลาซิว ปลาน้อยนะครับ นี่ปลาน้อยนะครับพี่น้องปลาน้อยนะครับ มีปลาเล็กปลาน้อย เอามาหมกได้ฮะหมกได้
ไม่มันมีกุ้งด้วยไงกุ้งฝอย
กุ้งฝอยด้วย
กุ้งฝอยมีด้วย
เราก็ได้หลายเส้นเพื่อน
บ้าบ้าบ้าไอ้มันเท่านี่ไหม
นี่ฮะเป็นตาข่าย
แล้วปลาดูเนี่ย
ตักปลาเล็กนะครับ อันนี้ไม่ต้องหมกนะฮะ
ต้องมีหลายแท้เลย
โอ้ปลาซิวเพียบเลยแบบ
ปลาซิวเดี๋ยวไม่มีปลาซิวกุ้งด้วยนะกุ้งฝอยกุ้งฝอย
ปลาซิว อ๋อกุ้งฝอยด้วยโอ้โห
ดูกุ้งฝอยด้วยดู ดิดูดีๆให้มีกุ้งฝอยด้วย
ดูนะครับ มีกุ้งฝอยด้วย เดี๋ยวคัดเลือกนะครับ กุ้งฝอย
ว่ะนี่เขาใส่เบิดขึ้นนี่คักเลยนี่สุดยอดเลยได้นี่เขาใส่เบิดขึ้นนี่เอาแม่หามาหมกเอา
นี่
พอเอาไปล่างให้ปลาให้บอเขากินอันนี้ตัวนี้
ไม่เอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีกแม่
นี่ฮะ นี่เยอะนะครับเยอะเยอะนะฮะ
งสุดยอดเลย ปลาขึ้นได้หลายแต่วะ
เยอะเยอะ
เมื่อเช้าดิเมื่อก่อนนั่นดิ
ไม่ได้ปูด้วยอุ้ยรักดูดิ
ปลาในคลองขึ้นหลายแต่ว่ามันบอกหลายหนึ่งเลย
สาบลาบอยู่ไหมหนูเยอะ
ปลาซิวหางแดงนะ
มีปลาในคลองนี่ดิ
เนาะทางเขามาแห่งสีหลายเลย
อันนี้ตามคลองนะครับ
นี่ตรงไอ้ต้น
พี่น้อง
ธรรมชาติ
ตาลนี่ไหม
ตามคลองเด้อพี่น้องเด้อนี่ตาม
ธรรมชาติ
ขึ้นได้หลายเหรอ
คลอง
แล้วก็จะไปวางมันทำไม
ธรรมชาตินะฮะ บ่เดียวเป็นบ่อนี่นะครับโอ้โหมีกุ้งครับกุ้งฝอยครับ
เอง ปลาซิวนี่นี่
ปลาซิวน้อยโอ้ปลากระเดิดพร้อมปลากระเดิดน้อยตอนนั้น
หมกใส่พระอีตูพระกระแยง
อ่ะ
อย่ามาอีกแล้วนะพี่น้องเด้อ
อย่าเฝ้าไทยอย่าเฝ้าไทยเทใส่กระมังมันได้สักวัน
นะ อันนี้ได้มาเป็นปลาสลิด กับปลากระเดิดโอ้โหเบิ่งครับพี่น้อง
ปลากระเดินเขาจะสิหูบ่ปลากระดีหน่อย
ปลาสลิดก็มีครับ ปลากระเดิดก็มี เห็นบ่นั่นโอ้โหเนี่ยสุดยอดนะครับนี่
นี่มาแดงบอยมาก่อยใส่
นี่ธรรมชาตินะครับเป็นอีสานบ้านเฮานะครับ วิถีชาวบ้านนะฮะนี่ขนาดอยู่แถวกรุงเทพนะฮะแถวลาดบัวหลวงนะครับแล้วเฮาทำมาหากินแบบอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเด้อ นี่ปลากระเดิดนี่เต็มเลย
ปลากระเดิดกับลูกปลาสลิด
ปลาสลิดก็ยังมีครับโอ้โหที่เขาขายกันน้ำตลาดปลาสลิดแพงๆนั่นโลละจักหลายบาทเนี่ย มีเสยครับ
สร้างทางลูกนั่น
เดี๋ยวมัน
นี่
นี่แบบคือ
ไหนอ่ะพวน นี่
อันนี้แค่เศร้ามาหาคำได้นี่เดี๋ยวซัวขึ้นหอดเศร้าสิซ้ำใดกันเถอะ
โอ้โหปลาสลิดหลายครับพี่น้อง
ถ้าขึ้นหอดเศร้าสิซ้ำใดนี่แค่เศร้าหอดคำแค่บายๆได้ช่วงบายๆมาหอดขันคำได้นี่ เดี๋ยวคุณใส่เศร้าหอดคำนี่มึงเอ้ย
คักคักคัก
พี่นาไม่ต้องซื้อปลาแดกดอกมาเอาบองนี่แหละ
เอาใส่เห็ดปลาสลิดทั่วบ้านเขาจะเอาเห็ดไอ้ปลากระเดิดเห็ดปลาแดกครับแซ่บนะปลาแดกเนี่ย สุดยอดเลยมักเป็นปลาแดกได้แซ่บๆนะครับพี่น้อง
นะ
นี่มึงแนวหนึ่งเพิ่งกะละมังเพิ่งนี่แม่นเบิดไง อุ้ยอันนี้ปลากระเดิดนี่มาแต่หม่องไหนนี่
บ้านละมาธรรมชาติ
น้องพี่
ไอ้คลองปลากระเดิดคลอง
ปลากระเดิดอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
บ่
อยู่ของเฮาบ่
แสดงว่าสานี่แสดงว่าสานี่มีปลากระเดิดปลาสลิดอ่ะ
ปลาสลิดน้ำ
โอ้โห
มาน้ำกันเลยน้องนี่
ปลาสลิดมันแพง
ไอ้น้องพุ่นมันมีกุ้ง
มีกุ้งกับปลาซิว
กุ้ง
อันนั้นคลองห่วยคลองกระแพงคลองข้างเนาะ แถวนี้เห็นบ่
นี่ครับการทำมากินนะพี่น้องเด้อนี่นี่
เขาจะเลื่อนแห้ง
เออห่างจากหมู่บ้านว่าสกปรก
นี่ของแท้นะครับ
ถ้ามัน
บรรยากาศ
ห่วยคลองผ่านหมู่บ้านมันก็
หากิน
ร้อยน้ำมาก
แบบอีสานบ้านเฮานะครับ
อันนี้มันมีหอด
ปลากระเดิด
ร้อยน้ำ
ได้นี่นะเฮ็ดปลาแดกได้เฮ็ดปลาสมปลาน้อยได้
เฮ็ดว่าเป็น
ปลาซิว <laughs> เฮ็ดบ่เป็น
คือกันครับ
ก็แม่นอยู่บ้านนี่คือผู้เฒ่าเออ
ลิงได้เพชร ลิงได้เพชรอ่ะ
ผู้เฒ่าเออผู้เฒ่าเฮาอยู่บ้าน โอ้ยเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดใส่ไหใส่นี่คักแล้วป่านนี้อ๋อปลาซิวอ๋อหยังคักพี่น้องโอ้สุดยอดครับ
หลายแต่ว่าที่ไหนวะ
สุดยอด
ที่ไหนไหม
อ๋อสักหน่อยออกสักหน่อยแล้วก็ไอ้
อ๋อกินพ่อได้กิน
เออพอได้กินแล้วก็ไอ้
นั่นก็แล้วแต่ที่เฮ็ดจังได
แล้วก็ไอ้แช่ฟิตไว้ก็ได้
มึงเอาไปแซ่บ่ล่ะ
แต่ปลากระเดิดนี่ก็มันสามารถแล่ตากแห้งได้อยู่เนี่ย
บ่ขี้คร้าน
เออ
หลายก็ดีมันใส่ถึงหมองก็ดีแค่ลองมาแล้ว
แม่น
ที่ได้หลายก็นี่อีกลองใส่จะลองจะใส่
เป็นไงพี่น้อง
ก็มื้อนี้ไอ้ว่าสิมานอนนี่เด้มื้อนี้มื้อนี้สิมาปัก
เต็มเลย ครับ